นี่ ถึงเวลาบอกลาแล้วใช่ไหม สุดท้ายนี้ ฉันจะบอกทุกอย่างที่คิดให้ฟังเองนะ เหงามันแหละตอนอยู่คนเดียวโดยเฉพาะเวลากลางคืนเพราะว่าช่างเหน็บหนาวมากไงล่ะแต่นั้นฉันเลยหาความอบอุ่นมาตลอดไม่เคยสนใจตัวเองมากเท่าไหร่แต่มันก็ไม่แย่หรอกถึงจะไม่รู้ว่า one night stand มันรู้สึกดีหรือเปล่าก็เถอะทั้งอ้อมกอดที่ดูอบอุ่นหรือบางสิ่งที่หายไปจากใจฉันได้ทำหล่นหายไปที่ไหนสักแห่งตั้งแต่เมื่อไหร่ชีวิตที่เป็นแบบนั้นยังไงก็คือฉันเป็นตัวฉันที่คิดว่าสิ่งที่ทำก็ไม่ได้ถูกอะไรถึงอย่างนั้นมันสนุกมากเลยทุกทุกคนเนี่ยใจดีมากด้วยล่ะตอนที่มีคนบอกชอบรู้สึกรำคาญขึ้นมาล่ะชีวิตไม่ได้ครั้งเดียวอะไรแบบนั้นฉันไม่เคยสนหรอกขอแค่อ้อมกอดใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยก็โล่งใจแล้วแท้ๆและเด็กในท้องนี่มันลูกของใครกันนี่มันเป็นบทลงโทษอะไรกันแน่คำบอกดูที่ถามมาตลอดคำตอบคือสิ่งนั้นงั้นเหรอขยะแขยงไปหมดขออยู่คนเดียวเถอะร่างกายที่เริ่มสั่นไหวจมสู่ฝันอันมืดมน Life Life ที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ในตอนนี้มันถูกต้องแล้วใช่ไหม Oh Life Life ทั้งที่ฉันเป็นคนพรากเธอไปเพื่อความต้องการที่เห็นแก่ตัวนี้เนี่ยเธอไปเสียไปนัวไปตัวและยังจะให้อภัยอีกรออีกทั้งยังมีอีกเรื่องแย่ๆที่คุณยังไม่ได้รู้ใน Life Life อย่าขอให้แค่สักคนว่าสิ่งที่ฉันได้เป็นแบบนี้เสียที กลิ่นบุหรี่ที่บางคนเอาแต่สูบก็ไม่ได้เกลียดคิดว่ามันคือเมนทัลขจัดความหม่นให้ผ่อนคลายสูบเข้าออกวนซ้ำไปมาจนกว่าจะกลายเป็นเถ้าถ่านให้เป็นเหมือนกับตัวฉันเอง ยุ่งยากใช่ไหมคาราโอเกะขับรถไปเที่ยวออกเดทไปตามแบบแผนที่คิดไม่ว่าจะทางไหนก็นำพาไปสู่เซ็กไงล่ะขอรบกวนแค่อย่าเอารักกับหลงมารวมกันไว้ก็พอสนุกกันแค่นี้พออย่าได้ถลำลึกก็เข้ามาเลยนะ จะเรื่องรักหรือความชอบฉันไม่ถนัดหรอกตอนที่ได้ตอบตกลงไปดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเลยนะ ทิ้งระยะห่างกันสักพักช่วยไปแบบนี้ต่อไปเถอะเพื่อเราทั้งคู่เมื่อส่วนใหญ่ฉันจะได้พอพรุ่งนี้มาจะก็กลายเป็นคนแปลกหน้าแล้วล่ะฉันเบื่อที่เธอต้องมาพูดซ้ำซากให้ฉันฟังอยู่แบบนี้ยิ่งพูดออกมาเท่าไหร่ยิ่งคิดว่าฉันคือตัวอะไรกันแน่เมื่อผ่านค่ำคืนนี้ไปความฝันนั้นก็จบลง Life Life ถ้าฉันได้หายไปพร้อมกับเธอมันคงจะดีกว่านี้ใช่ไหม Oh Life Life ก็แค่กลัวการได้เป็นแม่คนทั้งๆที่ยังไม่พร้อมอะไรเลยแน่อย่าให้ภัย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 และแม้มีคนมาใหม่จะควรมีชีวิตมากกว่าฉันแน่ Life Life แค่อยากให้แค่สักคนมาคอยห่วงใยฉันคนนี้ที Life Life I สุดท้ายแล้วขอแค่นี้ คุณมาให้รู้คะคงจะปวดสินะคงเจ็บใจสินะที่ฉันคนนี้ช่วยอะไรคุณไม่ได้เลยขอโทษนะคะสักวันถ้าเราได้เจอกันที่ไหนสักแห่ง ช่วยแนะนำคนที่คุณรักให้ฉันรู้จักทีนะคะ